มี AI อยู่หนึ่งตัวนะครับที่อยากให้คุณครูรู้จักนะครับ มันเจ๋งมากๆ และใช้งานฟรีด้วย โดยมีความสามารถบางส่วนเนี่ยคล้ายกับ Canva ไม่ได้หมายถึงว่าคุณครูจะต้องเลิกใช้ Canva นะครับ เพียงแต่ว่าใช้ตามสถานการณ์ที่เหมาะสม และใช้ควบคู่กันไป จะทำให้งานออกแบบ งานที่คุณครูต้องการจะพัฒนาเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น น่าสนใจมากขึ้น ตอบโจทย์มากขึ้น ไปติดตามกันต่อเลยครับ ก่อนจะเริ่มต้นคลิปอยากจะถามคุณครูทุกท่านสักนิดนะครับว่าตอนนี้ทุกท่านใช้ AI ตัวไหนอยู่บ้างครับ คอมเมนต์มาแบ่งปันที่ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมสวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ ในวันนี้ครับอยากจะแนะนำ AI 1 ตัว 1 อันให้กับคุณครูทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะคุณครูสายออกแบบ ซึ่งแน่นอนว่าเราได้ออกแบบกันค่อนข้างที่จะเยอะอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสื่อเกมการสอน ปกรายงานกิจกรรมโครงการปกแผนนะครับ สร้างสื่อสร้างเกม หรือแม้กระทั่งตกแต่งห้องเรียนจัดบอร์ดเนี่ย งานออกแบบถือเป็นงานสำคัญส่วนหนึ่งของคุณครูทุกวิชาทุกระดับชั้นเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับคุณครูหลาย ๆ ท่านที่สนใจแล้วก็ต้องการพัฒนางานตรงส่วนนั้นให้ที่ดีอยู่แล้วให้ดีขึ้นนะครับ ที่อาจจะน่าสนใจอยู่แล้วให้น่าสนใจขึ้นนะครับ แน่นอนครับก่อนจะไปรับชมกันต่อเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ก่อนไปรับชมด้วยนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยครับ ก่อนอื่นอยากจะใช้เวลาตรงนี้สักเล็กน้อยนะครับพูดสิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับคุณครูหลายท่านที่อาจจะยังเพิ่งเข้ามาดูนะครับ หรือนะครับอาจจะยังไม่รู้ว่า Teachdent Share เนี่ยได้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ AI ตัวไหนไปแล้วบ้างนะครับเผื่อนะครับสนใจแล้วจะย้อนกลับไปดูเนี่ยก็อยากจะใช้เวลาแนะนำตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับผมจากรูปภาพนี้ก็แล้วกันนะครับ Teachdent Share เนี่ยได้มีการทำคลิปเกี่ยวกับ AI แต่ละตัวแต่ละอันเนี่ยในรูปแบบที่เป็นซีรีส์นะครับหลายๆตอน บางอันก็ 20 บางอันก็ 30 บางอันก็ประมาณ 4-5 คลิปนะครับ คือพูดง่ายๆว่าถ้าคุณครูดูคลิปชุดนั้นนะครับซีรีส์ชุดนั้นเนี่ยก็จะสามารถใช้งานได้ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงใช้ได้อย่างคล่องแคล่วแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับ ว่าแต่มีอะไรบ้างที่ Teachdent Share ทำไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับ อันแรกเลยในคอลัมน์แชทบอทนะครับ Teachdent Share ทำ ChatGPT ไปแล้ว Google Bard ในชื่อใหม่ก็คือ Gemini ทำไปแล้วนะครับ ในส่วน 2 อันสุดท้าย Claude กับ Perplexity เนี่ย อันนี้ก็อยู่ในแผนเหมือนกัน เดี๋ยวเร็วๆนี้คงได้มีโอกาสเห็นนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Image Generator นะครับ Canva AI Teachdent Share ก็ได้ทำไปแล้ว Bing Image Generator ที่เป็นชื่อใหม่นะครับ ที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้เป็นส่วนที่พัฒนา เป็นส่วนที่อัปเกรดขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวเป็นอะไรเดี๋ยวเราติดตามกันเร็วๆนี้แน่นอน ก็นะครับ Bing Image Creator Bing Image Generator อันนี้ก็ทำไปแล้ว สามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้นะครับ Leonardo.ai ก็ทำไปแล้วนะครับผม ในส่วนของ Image Editing เนี่ย ClipDrop ก็ทำไปแล้วนะครับ remove.bg เอาไว้ลบพื้นหลัง ให้ไม่มีพื้นหลังเนี่ยนะครับ หรือว่าทำให้เป็นแบบโปร่งใสหรือนามสกุล .png เนี่ย อันนี้ก็ทำไปแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Research ChatGPT ChatPdf ตรงนี้ก็ได้มีการทำไปแล้วนะครับ Teachdent Share ก็ได้ทำไปหลายส่วนหลายอันเลยนะครับ แล้วก็อันอื่นๆ เดี๋ยวขออนุญาตไล่ดูตรงนี้มีอีกไหมนะครับ มันมีเยอะมากคงไม่ได้ทำทุกอันนะครับ แต่ว่า ก็อยู่ในแผนหลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็มีคุณครูมินมีอาจารย์หลาย ๆ ท่านนะครับ แล้วก็ หลาย ๆ ท่านที่สนใจเกี่ยวกับ AI เนี่ยก็ทำไปแล้วลองไปค้นดูที่ YouTube ได้นะครับ อีกอันหนึ่งที่ Teachdent Share ทำไปแล้วก็คือ AI ในส่วนของ Presentation ก็คือ gamma.app อันนี้เจ๋งมาก ๆ อยากให้คุณครูลองไปเรียนรู้กันนะครับ แล้วก็สไลด์ AI ตรงส่วนนี้ก็ทำไปแล้ว เพราะฉะนั้น Teachdent Share ก็ได้ทำไปหลายอันอยู่เหมือนกันนะครับ ลองนับเล่น ๆ ดูนะตอนนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 แล้วก็ตรงนี้ก็มีการพูดถึงไปแล้วนะครับ 8 แล้วก็ 9 แล้วก็ 10 นะครับ ประมาณ 10 ชุด 10 ซีรีส์ด้วยกัน ท่านใดสนใจก็สามารถที่จะไปที่ YouTube ของช่อง Teachdent Share แล้วก็กดในส่วนของ Playlist ได้นะครับ หรือถ้าเกิดหาอันไหนไม่เจอก็สามารถที่จะ inbox มาที่เพจ Facebook ของ Teachdent Share ก็ได้ เดี๋ยวจะส่งกลับไปให้อย่างรวดเร็วเลยนะครับผม อันนี้ก็คือสิ่งที่อยากจะพูดในเบื้องต้นสักเล็กน้อยครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดู AI ในวันนี้กันเลย ซึ่งเป็นส่วนเสริม ส่วนเพิ่มเติมหรือส่วนพัฒนามาจากในส่วนของ Bing Image Generator ตามกันต่อครับ
A few moments later.
อีกอันหนึงที่ไม่ได้พูดถึงเมื่อกี้นะครับก็คือ AI ที่ 10 อัน 10 กว่าอันเมื่อกี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถใช้งานได้ฟรีนะครับ ก็มีคุณครูหลาย ๆ ท่านนะครับ เหมือนกันที่ถามเข้ามาว่าฟรีไหมนะครับ แต่อยากจะบอกตรงนี้เลยว่าคลิปวิดีโอที่ Teachdent Share ทำและพาไปรีวิวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสื่อเกมหรือ AI เนี่ยเริ่มต้นจากฟรีนะครับ แล้วก็ฟรีเนี่ยคือใช้คุ้มมากๆ แต่ถ้าเกิดอยากใช้จริงจัง อยากใช้อะไรที่มันเต็มประสิทธิภาพ หรือบางฟีเจอร์บางเมนูที่มันมากกว่าเนี่ยอันนั้นค่อยพิจารณาอย่าง ถี่ถ้วนอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่อยากให้เริ่มต้นเล็กๆ ในแบบที่ฟรีก่อนเราจะได้เริ่มต้นได้ง่าย แล้วก็เริ่มต้นได้เร็วด้วยนะครับ โอเคครับ สิ่งที่เราจะไปเรียนรู้กันในคลิปซีรีส์ของชุดนี้นะครับ มีชื่อว่า Microsoft Designer นะครับ ลองพิมพ์นะครับ Microsoft อันนี้ผมมาตั้งต้นที่ Google เลยนะครับ Microsoft Designer นะครับ นี่นะครับตรงนี้ เรียบร้อยนะครับ วิธีการเข้านะครับ ง่ายๆมาที่ Google ก็ได้ แล้วก็พิมพ์ Microsoft Designer ในลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะกดที่ลิงก์แรกเลยนะครับ ที่เขียนว่า Microsoft Designer นะครับ ตรงนี้กดคลิกเข้าไป 1 ครั้งนะครับ แน่นอนครับว่าเราจะเข้าใช้งาน Microsoft Designer เนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีนะครับ Account ของ Outlook หรือว่า Hotmail แต่เราสามารถเข้าระบบด้วย Gmail ก็ได้นะครับ เหมือนกับที่ผมจะทำเนี่ย ผมจะพาทุกท่านเข้าระบบด้วย Gmail นะครับ พอเข้ามาแล้วก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่เลยสร้างด้วย AI แก้ไขด้วย AI ออกแบบเริ่มต้นอะไรนะครับ แล้วก็มีรูปภาพหลากหลาย เวลาเรานำเมาส์ไปวางเนี่ย มันก็จะมีพร้อมนะครับ ขึ้นมาให้เห็นเป็นตัวอย่างตรงนี้ด้วย อันนี้ค่อนข้างยอดเยี่ยมมากๆนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ ก็จะมีตัวอย่างเยอะเลยนะครับ จะทำเป็นวอลเปเปอร์ทำเป็นการ์ดทำเป็นภาพระบายสีนะครับ หรือสติกเกอร์เป็นไอคอนนะครับ และอื่นๆอีกมากมายตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะกดดูได้ นี่นะครับ ความเจ๋งมันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ รูปภาพไอคอนวอลเปเปอร์ คำเชิญโปสเตอร์ โพสต์ทางโซเชียลมีเดียนะครับ บัตรอวยพร สติกเกอร์ โมโนแกรม หน้าสมุดภาพระบายสี อันนี้คุณครูศิลปะ แล้วก็คุณครูปฐมวัยน่าจะได้ใช้ประโยชน์จากตรงนี้มากๆเลยนะครับ
2,000 years later.
แล้วก็มีอันอื่นๆอีกมากมายตรงนี้เลยนะครับ น่าสนใจมากๆ ผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าถ้าเกิดคุณครูได้รู้จักและได้นำไปใช้งานเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนางานคุณครูเนี่ยจะได้เพิ่มความน่าสนใจแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพให้กับการทำงานมากๆเลยนะครับ โอเคครับ ต่อไปเราไปลงชื่อเข้าใช้กันดีกว่านะครับ เราจะกดไปที่ลงชื่อเข้าใช้มุมบนขวาตรงนี้นะครับ กดเลย หลังจากที่กดแล้วเราก็ทำการกรอกอีเมลของเราลงไปนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้เป็น Gmail นะ แต่ถ้าเกิดทุกท่านมี Outlook มี Hotmail นะครับ หรือแม้กระทั่งอีเมลที่มีการเชื่อมระหว่าง 2 บัญชี ก็คือ Microsoft กับ Google เข้าด้วยกันเนี่ย คือพูดง่ายๆว่าเป็นอีเมลของสถานศึกษานะครับ หรือว่าองค์กรเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ตรงนั้นได้ แต่ในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างเป็น Gmail ธรรมดานะครับ ผมได้มีการกรอกลงไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กดถัดไปนะครับ หลังจากที่กดถัดไปแล้วนะครับ แล้วก็จะกดที่คำว่าส่งรหัสนะครับ ในกรณีที่ถ้าเกิดทุกท่านใช้เป็น Gmail เหมือนกับผมเนี่ย มันจะส่งรหัสนะครับ ไปให้เราในเมลของเรานะครับ เราก็จะกดส่งรหัสในลักษณะแบบนี้ นี่นะครับ แล้วก็จะนำโค้ดที่ได้นะครับ มาใส่นะครับ ตรงนี้เราก็จะเห็นว่าทีมงาน Microsoft ได้ส่งรหัสแบบใช้ครั้งเดียวให้กับคุณนะครับ เราก็กดเข้าไป แล้วก็นำรหัสนะครับ มาทำการกรอกใส่ในส่วนของใส่โค้ดตรงนี้ แล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะสะดวกมากๆ ตรงนี้ผมจะติ๊กถูกด้วยนะครับ ไม่ต้องแสดงสิ่งนี้อีกครั้ง แล้วก็กดใช่นะครับ ก็คือการลงชื่อเข้าใช้ค้างไว้เลยนั่นเองนะครับผม หลังจากนี้นะครับเราก็เป็นสมาชิกนะครับ หรือมีการลงทะเบียนเพื่อเข้าใช้งานในส่วนของ Microsoft Designer เรียบร้อยแล้ว แล้วทุกท่านแหละครับ ดูคลิปนี้จบแล้วจะตัดสินใจลงทะเบียนเลยหรือเปล่านะครับ แต่อยากจะเชิญชวนแนะนำเหลือเกินว่าอยากให้ท่านเนี่ยลงทะเบียนเอาไว้ก่อน เดี๋ยวพบกันต่อคลิปหน้าเราต้องการจะออกแบบอะไร ตรงนี้มีมากมายที่น่าสนใจ ยังไงติดตามกันต่อได้ที่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ อย่าลังเลที่จะลงทะเบียนหรือทดลองเล่นไปก่อนก็ได้ ผมเชื่อว่าถ้าเกิดทุกท่านมีพื้นฐานในการใช้งาน AI ตัวอื่นๆมาบ้างแล้ว การใช้งาน Microsoft Designer จะไม่ใช่เรื่องยากสำหรับทุกท่าน ที่ได้แชร์มั่นใจแบบนั้นนะครับผม เดี๋ยวติดตามกันต่อคลิปหน้า คลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยน แล้วก็ตอบคำถามที่ได้ถามไปในตอนแรกด้วยนะครับว่าตอนนี้ทุกท่านใช้ AI ตัวไหนอยู่บ้าง คอมเมนต์มาแบ่งปันกันล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent shared ด้วย ตามกันต่อคลิปหน้า เจ๋งแน่นอน น่าสนใจแน่นอน ตามกันต่อนะครับ